สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะแอปเปิลนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ไหนรู้ไหมคะแต่เด้เด้ตอนนี้เปิ้ลก็อยู่ที่ Space Zoo นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตามมาได้เลยค่ะ โอ้โห ไก่ดำจัง เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะคะทุกคน แต่ว่าทำไมสีมันแปลกๆ อืม อร่อยมากทุกคนดูสิ อือหือ อร่อย ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ว้าว อิ่มจังเลยทุกคน กินคนเดียวแบบกินเยอะมาก ต่อแถวนาน ก่อนจะได้คิวนี่แบบรอแบบประมาณ สามสิบ นาทีเอง ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลก็จะขอกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบาย